ข้อนี้บอกว่าให้ตัวเลขมาเป็น array แล้วทำการบวกหนึ่งนะครับ เช่นอันนี้ array นี้อ่าไม่ใช่ array list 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 <laughs> จากนั้นให้แปลงเป็น list ผลลัพธ์นะครับ อืม นี่อย่างเช่นนี่ in เป็นหนึ่งสองสี่ output ให้เป็นหนึ่งสองห้านะครับ มันไม่ใช่การเอาหนึ่งไปบวกตัวท้ายนะครับ อย่างอันนี้ถ้าเป็นเก้าเก้าเก้าเนี่ย output เราจะเอาหนึ่งพันนะ ข้อนี้ก็ไม่มีอะไร เราจะแปลงตัว list เนี่ยให้เป็นตัวเลขก่อนนะครับ แล้วก็ทำการบวกหนึ่งปุ๊บ เราก็จะแปลงตัวเลขให้กลายเป็น list นะครับ อ่ะ ผมจะให้ list หนึ่งอ่ะเป็นแบบในตัวอย่างเลยนะ หนึ่งสองสี่อย่างนี้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะแปลง list หนึ่งให้เป็นตัวเลขนะครับ เอ่อ อันนี้ต้องต้องเขียนเองนะ โอเค ผมจะให้ string list หนึ่งเป็น string ว่างก่อนนะครับ จากนั้นผมจะวน loop ให้ for เอ่อ num ที่อยู่ใน list หนึ่งดึงมานะ อืม จากนั้น string list หนึ่งเนี่ย ก็จะบวกเข้าไปใน int num อย่างนี้นะครับ คือมันจะดึงตัวเลขมาเนาะ เสร็จแล้วอ่าต้องแปลงตัวเลขเป็น string ด้วยนะครับ นี่ดึงหนึ่งมาปุ๊บ แล้วก็จับมาบวกเข้าเป็น string หนึ่งนี้นะ อ่ะ ลอง print string list หนึ่งดูนะ string list หนึ่งดู โอเค control เอฟ ห้า อ่ะ ได้หนึ่งสองสี่นะครับ ทีนี้ไอ้ string list หนึ่งเนี่ยจะแปลงมันให้เป็นตัวเลขก่อนนะ ก็คือ num list หนึ่งเท่ากับ int อ่า string list หนึ่งโอเค ตามนั้นเลยครับ โอเค จากนั้นเราได้มาเป็นตัวเลขแล้ว เราจะจับมันบวกเข้าไปนะ num list หนึ่งบวกหนึ่งเข้าไป เสร็จแล้วเราจะแปลงไอ้ num list หนึ่งเนี่ย ให้กลายเป็น list อีกรอบหนึ่งนะครับ อืมเอ่อโอเค ไอ้ num list หนึ่งเนี่ย เป็นอย่างนี้แล้วนะ ทีนี้ผมจะให้เอ่อ final string list หนึ่งให้กลายเป็น string ของ num list หนึ่งก็คือไอ้ num list หนึ่งเนี่ยเป็นเป็นตัวเลขสุดท้ายของเราใช่ไหมที่เราคำนวณเสร็จ เราจะแปลงมันกลับมาเป็น string นะ แล้วเราจะแปลงไอ้ string เนี่ยให้เป็น list นะฮะ final list หนึ่งตรงนี้เรา Final list อ่า final list เนี่ยเป็น final list หนึ่งมันเป็นตัว string ใช่ไหมเราเราจะแปลงให้เป็น list ทำงี้ได้ไหมตายแล้วเรามั่วไปมั่วมามันจะถูกไหมเนี่ยได้แล้วครับ คือใช้คำสั่งนี้นะ เพื่อจะแปลงไอตัวเอ่อ string นี้ให้กลายเป็น list นะฮะ ก็ final list คำตอบสุดท้ายของเราครับโหข้อนี้นี่ขาด Gemini เหมือนขาดใจเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองเป็น เก้าเก้าเก้า ดูใช่ไหมอ่า output ต้องเป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ โอเค เป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ โอเค ข้อนี้ก็มีเท่านี้ครับทะลักทุลักทุเลน่าดูครับ สวัสดีครับ